คอนเซปต์ของคำว่า Music Streaming เนี่ยคนไทยทั่วไปยังไม่เข้าใจ เราก็จะบอกว่ามันคือ YouTube แต่ไม่มีภาพ เขาก็ยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ คือจุดเริ่มต้นของ Fungjai นะครับ ก็เกิดมาจาก Founder แล้วก็ CEO ของเราครับเขาอยากจะ search หาฟังเพลงหาอินดี้ไทย แต่มันก็ไม่มีที่ที่มันรวบรวมไว้ให้เขาหาง่ายๆฮะพอเข้าไปใน YouTube มันก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร นะครับเขาก็เลยคิดว่าอยากที่จะทำ Music Streaming สำหรับดนตรีอินดี้ไทยโดยเฉพาะ เพื่อให้ตัวเขาเองได้หาเพลงฟังได้ง่ายขึ้น ครับ ส่วนตัวผมเมื่อก่อนผมก็ฟังเพลง แล้วก็เล่นดนตรีแต่งเพลงแล้วก็เป็นศิลปินด้วยนะครับ ความ pain point อย่างหนึ่งของศิลปินก็คือเราต้องการที่จะปล่อยเพลงในที่ที่ มีคนฟังของเราอยู่คอนเซปต์ของเราก็คืออย่างนี้แหละครับเราก็คือต้องการที่จะสร้างพื้นที่ให้ศิลปินได้มาปล่อยเพลง และแฟนเพลงเนี่ยได้เข้ามาฟังเพลงของศิลปินที่ตัวเองชอบได้ ในตอนที่ Fungjai เริ่มเกิดขึ้นตอนแรก ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีมาก เพราะมันก็อยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ศิลปินเองก็อยากที่จะหาพื้นที่ที่ปล่อยเพลงในที่จะมีคนฟังนะครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นเป็นชุมชนที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มีทั้งคนทำเพลงคนฟังเพลงนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆสร้าง community นี้ขึ้นไปให้เกิดการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้น การเขียนโปรแกรมสำหรับการทำ music streaming เนี่ยจริงๆแล้วมันยากมาก แล้วคนในประเทศไทยคงมีสักกี่มือหนึ่งที่สามารถทำได้ แต่ตอนนั้นเนี่ยเราสามารถ recruit คนได้ 3 คนที่จะมาทำ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เรามีฝั่งเทคนิคเนี่ยทำให้เกิดขึ้น แต่คราวนี้ ทั้ง 3 คนเนี่ยไม่เคยอินดนตรีอินดี้มาก่อน แต่สิ่งที่เขาอินคือการทำสตาร์ทอัพ คอนเซปต์ของคำว่า Music Streaming เนี่ยคนไทยทั่วไปยังไม่เข้าใจ ตอนที่เราอธิบายให้กับศิลปินและคนฟังเนี่ยเราก็จะบอกว่ามันคือ YouTube แต่ไม่มีภาพ เขาก็ยังไม่ค่อย get เท่าไหร่นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่า ขอยืมเงินพ่อแม่มาครับ ขอยืมมาเพื่อมาจัดคอนเสิร์ตนะครับ จัดคอนเสิร์ตตอนนั้นเราก็ตั้งชื่อว่าคอนเสิร์ตเห็ดสดนะครับ เพราะว่า Fungjai ความหมายของมันเนี่ยนอกจากภาษาไทยที่หมายถึงฟังหัวใจใช่ไหมครับ ในภาษาอังกฤษมันหมายถึงอาณาจักรสิ่งมีชีวิตแบบ fungi ก็คือเห็ดลายีสต์นะครับ ที่เราตั้งชื่ออย่างนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราเอาไปเปรียบเทียบกับดนตรี อย่างเช่น วงดนตรีอินดี้เนี่ยอาจจะไม่มีคนรู้จักเหมือนเห็ดลายีสต์ที่มันซ่อนอยู่ในซอกหลืบหายากหน่อยนะครับ เวลามันแพร่กระจายเนี่ยมันแพร่กระจายด้วยสปอร์ไปในอากาศก็เหมือนเสียงดนตรีที่ผ่าน อากาศเข้ามาสู่หูเรานะครับ เราก็เลย ตั้งชื่องานนี้ว่าเห็ดสด เพื่อให้คนได้เข้ามา ค้นพบเห็ด ที่ขึ้นสดๆใหม่ๆนะครับดนตรีสดๆใหม่ๆที่เขาไม่เคยได้ฟัง ปรากฏว่าขาดทุนนิดหน่อย นะครับ อันนี้ก็ต้องพูดถึง Ecosystem ของประเทศไทยว่าจริงๆแล้วค่า Production เนี่ยมันมีราคาที่สูงมากเมื่อเทียบกับรายได้ที่เราได้รับจากการขายตั๋ว แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามองเห็นปลายทางว่าMusic Streaming เนี่ยมันหาเงินยากมาก แต่ถ้าเราทำคอนเสิร์ตเนี่ยมันยังพอหาเงินได้ นี่ก็เป็นจุดแรกที่เราค้นพบว่าเราจะ หารายได้ผ่านการทำคอนเสิร์ตเพื่อหล่อเลี้ยงตัวบริษัท Fungjai คือชุมชนคือแพลตฟอร์มนะครับ แต่ส่วนที่สร้างรายได้มาจุนเจือตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยเราก็ทำเสมือนเป็นเอเจนซี่ที่เชื่อมต่อระหว่างนะครับแบรนด์ภาคเอกชน สู่ชุมชนดนตรี การพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วย 3 อย่าง อย่างน้อย 3 อย่างนี้ คือสังคม สิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องเศรษฐศาสตร์ ในการที่เราจะเข้าไปพัฒนาทางด้านสังคม มันก็คือการพัฒนา เรื่องความรู้ เรื่องความสัมพันธ์ relationship เรื่องการพัฒนาชุมชน เรื่อง communication ระหว่างกันและกัน เรื่องสิ่งแวดล้อมหมายถึงโครงสร้างพื้นฐาน โครงสร้างทางกฎหมาย โครงสร้างทางด้านนโยบายการพัฒนาศิลปวัฒนธรรมเป็นต้นนะครับ แล้วด้วยเรื่องเศรษฐศาสตร์ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะสร้างโมเดลธุรกิจ จับแพะชนแกะทำให้มี demand แล้วก็ต่อเข้ากับ supply มันก็จะทำให้ระบบเศรษฐกิจการเงินเนี่ยมันหมุนเวียนได้ดียิ่งขึ้น Fungjai เป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อคนหลากหลายเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคนฟังเพลง คนทำเพลง ภาครัฐ ภาคเอกชน ถ้า Ecosystem แข็งแรง แพลตฟอร์มก็แข็งแรงไปด้วยครับผม